วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักฟังก์ชันการ Play Multitrack ลงไปใน CQ นะครับ มาที่อุปกรณ์เริ่มต้นนะครับผมก็จะมีคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องนะครับ พร้อมกับโปรแกรม DAW นะครับ โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สาย USB นะครับ เป็น USB B ที่จะเอาไว้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับมิกเซอร์ของคุณนะครับผม เริ่มต้นมานะครับ เปิด mix CQ ของเรานะครับผม แล้วก็เปิดโปรแกรม DAW นะครับผม เสียบสาย USB หลังจากคุณเสียบสาย USB เนี่ย ตัว interface ของคุณเนี่ยจะแจ้งเตือนมาที่คอมพิวเตอร์นะครับผม กดตอบรับได้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเลือกให้ DAW ของคุณเนี่ย Play Multitrack กลับไปที่ตัว Mixer CQ นะครับผม มาที่ Setting General แล้วก็ Audio นะครับผม เลือก Interface ของคุณให้เป็น Input แล้วก็ Output เป็น CQ นะครับผม หลังจากที่คุณเลือก interface ของ DAW ของคุณเสร็จแล้วนะครับ คุณก็ต้องมาเปลี่ยน Output ของแต่ละ Channel เนี่ยให้ตรงตาม Channel ที่ Mixer ต้องการนะครับผม ผมจะมีคีย์ลัดกดเป็นเลือกทั้งหมดนะครับ ครอบ กด Option นะครับ แล้วก็เลือก Output 1 ตัว DAW ของคุณเนี่ยก็จะไล่ตามมานะครับ ให้เป็น 16 โดยอัตโนมัตินะครับ เพียงแค่คุณกด Option แล้วก็คุณก็คลิกนะครับผม หลังจากนั้นมา set up ที่ตัว Mixer นะครับผม อันนี้จากที่เราอยู่หน้า Home นะครับ กดไปที่ตัว Config ของ Input นะครับผม กดไปที่ Input Source นะครับผม ในตัว Input Source เบื้องต้นเนี่ย เมื่อคุณเปิด Mixer มานะครับผม ก็จะเป็น Input จาก Analog ปกตินะครับ ให้ดูตรง Input Source ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะ Play Track ลงไปที่ Mixer CQ ของคุณนะครับ คุณกดไปที่ USB หรือว่า SD card นะครับผม ปึ๊บ หลังจากนั้นคุณก็ไล่ทำอย่างนี้ในทุก Channel นะครับผม ผมจะทำให้ถึง 16 Channel นะครับผม หลังจากที่คุณ routing input นะครับ ให้เป็น play จาก USB เรียบร้อยแล้ว คุณก็ลอง play multitrack ลงไปที่ mixer ดูนะครับผม สังเกตว่าสัญญาณ Signal จากโปรแกรม DAW ที่เป็น multitrack ของคุณเนี่ย ก็ถูก play เข้าไปที่ mixer CQ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ก็พร้อมที่จะ visual ได้แล้วนะครับผม ซึ่งการ visual ลงไปเนี่ย คุณก็ได้ความละเอียดที่ 96K เลยนะครับ หรือว่าคุณต้องการจะอัด Multitrack ก็ทำแบบเดียวกัน และนี่ก็คือการ Play Multitrack ลงไปใน CQ Series ของเรานะครับผม เพื่อนๆ มีคำถามหรือว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ CQ ลองคอมเมนต์ลงมานะครับ และเจอกันใหม่ครับ